ไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบ ช็อก
จริงๆ เกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิตเชียงใหม่ ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ไฮซิตไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ำกว่าเป้าที่เรา ต้องการมันหลายวันหลายวันมาแล้ว แล้วก็ ถึงวันที่พนักงานเขาทำความสะอาดค่ะหอมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมาติดตั้งตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทำของคุณไสยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะ เวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่า hairpiece แขกทำตกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเชื่อ
ตรงนี้เราเชื่อไหมคะ
เอาจริงหอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทำไสยศาสตร์อ่ะมันมีมานานแล้วมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทำอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรได้ ฉะนั้นเราทำให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะหรือว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกลียดมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการหรือว่าแก้เคล็ดยังไง ขอให้เรามีความเชื่อก้ำกึ่งแบบนี้อะไร
ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำราเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้ สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชาย ก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <laughs> เราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้นแต่ว่า ไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทำให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะไอ้มันดันตกจริงๆ งั้นก็ทำบุญทำอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่
แล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่าหอมสร้างประเด็น
สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะ
แต่ว่าคือเราก็คือไปเจอจริงไม่ได้มาเอามาวางอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า เจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเถิดสาธุ ก็แช่งมาแช่งกลับ
จริงๆเราปรึกษาหมอดูเราว่ายังไง
เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นผมผีตายโหงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวิญญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทำตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราจะต้องมีการนิมนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมทัพที่เชียงใหม่ไหม
ทำบุญค่ะหอมเชื่อว่าแค่ทำบุญทำสังฆทานทำบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถ จะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิสเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุ
สาธุ
พิมพ์รับพร99มา
อ่า
จริงๆเราเคยมีศัตรูหรือมีคู่แข่งมาที่นู่นอะไรเงี้ย
ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีอยู่แล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็อาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะแล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำครีมทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเรา
อย่างนี้ในส่วนของกรุงเทพเราต้องมีการระวังตรงนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะ
กรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้าน
ยกทุกวัน เพราะของเราดีอยู่แล้ว
ของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเช็คบ่อยๆไหมเผื่อจะแบบ
หลังจาก เช็คของ
เช็คของ
ใช่เช็คว่าเราจะเจออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หอมคิดว่าจากการที่หอมทำให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอก คนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะว่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะเรารู้แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทำใส่ใครแล้วมันไม่ดีอ่ะระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจอ่ะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ
หลังจากวันนั้นที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปที่เขาไม่ติดใจมาอยากไปรับเพิ่มอะไรเงี้ยรับงานเพิ่ม
ค่ะ คุณซีน้องซีโร่
น้องซีโร่
ก็ตกใจเหมือนกันกับ ยอดดื่มใดๆนะคะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องซีโร่
150
ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้วแต่ part ของหอมคือซีมาแล้วอ่ะไปให้สุดในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่ น้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้อง entertain แขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบน แล้วปรากฏว่าพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ใครจะไปสู้
20ดื่มแบบนี้นะ
เอมมี่20ดื่มคิดอย่างนั้นคุณตีคิดว่าไงวันนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อไม่ อ้าวเหรอ
เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์
จำหน้าได้ด้วยเหรอไฟมืดนะ
<laughs>
แต่วันนั้นพี่น้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะ
เป็นไงบ้าง
ซีโร่ทำได้ดีประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะบิดขึ้นที3ดื่ม5ดื่ม10ดื่มน้องซีโร่มาเริ่ม50แล้ว20ทำไมมันกระโดดไกลจังวะ30สักพักไป100ดื่มเราตกใจมากเอาวะ100ดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอก150ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละ10
ร้อย เออ
20ด้วยนะเป็น150เราก็รู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันไม่เคยเอื้อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด
เรียกว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยใช่ไหมคะพี่หอม
หอมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยสถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นนะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเนาะ
ก็คือเปิดมาได้ดีแต่มันมีคนหนึ่ง
เปิด ค่ะ
บอยพิษณุ
อ่า
บอกว่าถ้าหอมเอากูไปกู200ดื่มการันตี
เออ
ไม่เอาค่ะ
เขายกมือไหว้เขายกมือไหว้สื่อเลยนะ
แป๊บนึงเราต้องคิดนิดนึงเขาเสนอตัวขนาดนี้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เปื้อนร้าน
เอา
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบพี่บอยไง
แต่หอมไม่ชอบไม่เอาไม่อยากให้ยืน
แป๊บนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้บริหารตัดสินแขกทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะไปเลือกมัน
เฮ้ย
เขาการันตี200ดื่ม
เอาอย่างนี้บอยพิษณุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวรายชื่อ
อ๋อวันนั้นที่
อ่า
ที่จะมาเป็น celeb day ของเรา
เฮ้ย
ให้ตัวพ่อเขาเดินก่อน
ตามเดอะสตา
อ๋อ
ตั้มเดอะสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอยพิษณุรอคิวไปก่อน
<laughs>
ยืนบนเวทีหรือหน้าร้าน
ใครก่อนใครคิวตอนนี้คิวล่าสุดคือใคร
ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้ฮือฮา
โอ้ย
อ่ะแล้วทำไมตั้มกับบอยไปซื้อไม่ดีตรงไหนทำไมผู้บริหาร
ต่อคิวต่อคิวก็คือ
คิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวไหม
คิวตอนนี้คิวยาวอยู่ แต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืน
ไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย
ทุกตรง
โอ้โห
ตรงไหนคือจุดดีก่อน
แต่ถ้าเขาการันตีว่า200ดื่มมากกว่าซีซีวัตนะ
เอาให้ได้ 20ดื่มก่อน
เออ
ยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้าน
เนี่ยเราประมาทเขานะเดี๋ยวเขา
บูลลี่เหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อน
อ่ะไม่งั้นถ้าเราด้วยความที่ผู้บริหารเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนตรงนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ให้ซ้อมรับรถก่อน
รับ
รับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน
โอ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน
้
อ่ะ
เรียกว่าเรียนรู้ทุกอย่าง
ให้เรียนรู้ว่าโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ย
อ่ะ
หนูไหวไหมลูก
อ่ะ
อ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้วหรือยังลูก
ตอนนี้รายการคนค้นคนเหรอ
ชอบแทนตัวเองว่าลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก ชอบทำตัวแก่อะ
งั้นลุงก็รอไปก่อนเนาะ
ใช
อ่ะสุดท้ายฝากบาร์โฮสของเราค่ะ
่ ก็ฝากคาริคาริโชคชัย4นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่16เราจะพาน้องๆจากพัทยา ออกแฉ
น้าพี่อ่าน
แล้วก็เรียนเชิญสื่อที่ไม่ใช่ผู้หญิง
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ปิดการผู้หญิงเหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะให้ต้นหอมไปทำไมยืนร้อนตัวกันทุกคนเลย
หล่อนจะไปทำไมกัน เดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ๊ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่า สู้ไหมสู้ไหม
ที่เดิม
<laughs> สองเดือน
อ่ะฝากต่อ
ก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัย4นะคะแล้วก็6 7 8 กันยายนนี้เราจะแกรนด์